มาถึงช่วงประชันเงาเสียงของเรานะครับ วันนี้เป็นนักร้องเสียงดีที่เรารอคอยคิวของเธอมานานมาก
ช่วงนี้ก่อน วันนี้รับรองทุกเพลงที่เอามาร้องเป็นเงาเสียงนี่จะต้องเป็นเพลงเพราะทั้งนั้น
เพราะ 100% นี่เพิ่งบินมาถึงกรุงเทพเมื่อเช้ามาบันทึกรายการเลยนะฮะ
ใช่ให้เครื่องบินนะตอนแรกจะไปรับที่ดอนเมืองเขาบอกไม่ต้องเดี๋ยวช้าให้บินเลี่ยๆหลังคานี้แล้วก็โดดลง
กลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน โดดลง
ขาเจ็บเล็กน้อยเดิน แต่เสียงดีไม่เกี่ยวกับขาไงไม่เกี่ยวกับขาครับ
ครับ ครับผมไปพบเลยนะพี่
ครับ พบเลยครับ
เจนนิเฟอร์คิมครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไปแอบอีกแล้วแอบอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบแกล้งแขก
พี่คะ
ผมเป็นคนอะไรฮะ
ตะกี้บอกว่าให้เครื่องบินอะขับเลี่ย
อะไร เลี่
ใช่ใช่
ยหลังคา
หลังคา
สตูมา
ไม่ใช่ตัวเครื่องบินที่ขับเลี่ยหลังคานะเหนียงดิฉันเหนียงดิฉันอะเลี่ยหลังคา
ครับอะไรฮะ อะไรฮะ พูดไปเรื่อยเปื่อยบ้าย
เห็นภาพเลย
เฮ้ยคุณเดี๋ยววันนี้มาเป็นต้นฉบับเลยนะ
คุณคิม ต้นฉบับ
เอาเสียงหรือเอาหน้าเอาเสียงหรือเอาหน้า
เอาเสียงดิ
เอาเสียงดิ
คิมเคยไปแล้วเจอคนหน้าเหมือนแกไหม
โอ้โหทั้งประเทศอะ
แถวไหน
ค่อนประเทศพี่
เยาวราช
ไม่จำเป็นต้องเยาวราชจังหวัดไหนก็มีคือหน้าแป้นๆน่ะหน้าแป้นๆปั๊บเห็นหน้าแล้วอยากพูดว่ารับซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
พูดไปเฮ้ยเธอก็มีเสน่ห์นะจริงๆถามจริงทำไมไม่มีแฟนทำไมเพราะอะไรถอยใจทำไม
จื้อมีจื้อจื้อทำไมจื้อ
เหมือนมีอารมณ์ ทำไมโมโหแต่
จื้อเลยอะ
สวยเลย
ผมจะบอกว่าเสียงเขาเนี่ยแบบมีเอกลักษณ์ไงเวลาร้องเลิกอะไรบางคนมันดัดไง
ฮะ ฮะ โอ้จริตหรือเสียง
ไม่ใช่ดัดเสียงดัดจริตถูกไหมดัดจริต
ทำไมพี่กิ๊กไปว่าพี่ชมพูอย่างนั้นล่ะคะ
ใช่ชมพูชมพูเพลงดัดมากเลย
อุ๊ย โดนชมพูด้วย ไปเถอะไป
ไป เธอไป
ไป
อย่าอมเหรอ หัวแดง
คิมอาจจะถามว่าเล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เล่น
ๆก็ได้
อยาก
เล่นอย่างนี้ก็ได้
คือนั่งหัวเราะอยู่ที่บ้านทุกครั้งที่ดูรายการเนี้ย
โทษทีนะ
เดี๋ยวสิว่าหนูทำหน้าแล้วพี่คิมมาพี่ไปดูหน้าพี่คิมเวลาเขาร้องอ่ะ
เขาไม่ลอยไป
ทำไมฮะ
เมื่อใครไปแกล้งอะไรเขาสัก
อาจจะดู
เอาเมื่อกี้เขา
อย่าง
เขาไม่ได้ลอยไปลอยมาเขาหน้านิ่งๆ
ร้องเขาก็ปกตินะ ไหนเพลงของเพลงคุณ
คือหน้าเนี่ยทุกอย่างมารวมกันอยู่ที่ในหน้าเลยคือแบบว่าหน้าเละเลย
ไหน คุณร้องเพลงคุณซิไหนคุณร้องเพลงคุณซิ
อยากร้องเพลงเขาอะ
โทษ
เฮ้ย
ลอง
พี่
เอาดิ
ไปเถอะไปไปซะไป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 
มันยากมากไม่มีใครทำเหมือนเขา
แน่
ลองฮะ
ได้อะ
ลองดิคิมลองดิ
ลองที่ลองดิ
ไปเถอะไปไปซะไปสิไปที่เคยไป
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเห็นไหม
เฮ้ยเพราะกว่าเยอะ
อุ้ยดูดี
เพราะกว่าเยอะ
เอาดิเอาดิ
อ่ะเห็นพี่คิมทำหน้าป่ะ
ลองดิดวลกันเลยดวลกันเลย
นี่เขาหน้าปกติมากหน้าได้ลม
หน้าก็
หน้าปกติอะไร
พี่อย่าโกรธมันดิออกมามันออกมา
โกรธมากมาออกมาออกมา
อุ้ย อุ้ย
โอ้
ตักเขาผ่าหัวใจมา
อุ้ยไม่เป็นไรหัวใจแข็งแรงพี่
โอ้ยโอ้โห
ใจหมา
ผ่าตัดหัวใจมา
ไม่ต้องเล่นรอแล้วน้ำตาไหล
เอาอย่างตัก
เอาดิเอาลองเลยลองเลย
กล้าไปชันเปล่า
ขึ้นคีย์มาดิขึ้นคีย์มาดิ F flat sharp minor
ไม่มี
แฟนชอบเลย
แฟดชาร์ปด้วย
G6 G6
คีย์สูงไปไปไปจะไป ไปเถอะไปจงไปไปสักไปให้ไกล เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
ลีลาจะไม่ยอม
นี่ใครนี่ใคร ตักลีลาจะมายืนอย่างนี้ได้ยังไง ต้องมีลีลาต้องมีลีลา
ตักลีลา
แต่วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติแก่รายการมากๆเพราะว่าโอ้โหเราเฝ้ารอมานานแล้วที่อยากจะให้พี่คิมเนี่ยมาเป็นต้นเสียงให้กับเราวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่มากๆทำไม
พี่มาจบไปเราเนี่ย
เอ้าไม่งั้นหนูจะอยู่กับพี่ได้เหรอ
ไปจะฟังเงาเสียงแล้วพี่
โอเคคุณคิมเดี๋ยวเชิญประจำที่เลยครับคุณคิมครับเชิญครับเชิญครับปรบมือหน่อย
มันปีนเข้าเลย
โอ้ยเหนื่อย
ตอนนี้มาดูเงาเสียงคู่แรกของคุณคิมครับ
เชิญครับ ดูครับเอาปืนออกมา
อย่า
ปืนออกมา
น้องแบงค์กับน้องโบ
เป็นแบงค์อะไรครับเนี่ยกสิกรหรืออะไรครับ
เขาไม่ใช่ธนาคาร
สวัสดีครับ
ชื่อแบงค์
สวัสดีครับ
แบงค์หรือจตุรงค์เนี่ย หน้าคล้ายๆนะ
จันยิ่งศักดิ์ใช่ไหม
หรืออาจารย์ยิ่งศักดิ์
นี่ไม่ใช่การทำอาหาร นี่ไม่ใช่การทำอาหาร
อย่าพูดสิฮะยิ่งพูดยิ่งคล้ายนะฮะทำอะไรที่ไหนครับเนี่ย
เป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้อง
เป็นตุ๊ดด้วย
รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
เมื่อก่อนเป็นผู้ชาย มีเมียด้วย
เฮ้ย
แน่
ใช่ แล้วเมียก็นอกใจ
อ๋อเหรอ
ประชดเลยเป็นตุ๊ด
เงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วตั้งใจด้วยล่ะ สักวันจะย้อนกลับไปแย่งผัวใหม่ของเมียเก่า สักวันจะย้อนกลับไปแย่งผัวใหม่ของเมียเก่า
อย่าไปแค้นอย่างนั้นจะไปฝังใจ
เฮ้ยพี่ผมชอบ
ฮะ
สุดยอดการล้างแค้นจะไปแย่งไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะจากเมีย
โอ้โห
แล้วคิดดูเขาจะเสียใจแค่ไหน
เออใช่
เขาเสียผัวใหม่ไปให้ผัวเก่า
โอ้ร้ายกาจเฮ้ยมันร้ายกาจมากเฮ้ยมันร้ายกาจสะใจสะใจ
เห็นหน้าผัวใหม่ของเมียเก่ายัง
เห็นแล้ววันนี้มาด้วย
เหรอ
ค่ะ
พี่แอด
มองใครเนี่ย
อย่างนี้อีกแล้วผมบอกกี่ครั้งแล้วพี่อย่าไปยุ่งเรื่องครอบครัวของเขาอย่า
ได้โปรดได้โปรด
หนูไม่สวยนะ แต่พี่แอดคอยติดพัน
เออเหรอ
บางทีก็ 2,000 บางทีก็ 2,000
อันนั้นติดเงินแล้ว
ติดตังค์แล้วไอ้บ้าติดตังค์พันสองพันได้ไง
พี่ภูจ้องอ่ะ
สนใจ
สนใจเหรอ
อยากจะติดสัก5,000อยากจะติดสัก5,000
ได้เคยเจอคุณคิมเปล่า
เคยค่ะ
ที่ไหนที่ไหนยังไง
เจอตั้งแต่ตอนแรกเลยตอนทำงานด้วยกัน
อ๋อเหรออย่าบอกว่านี่เป็นเมียเก่าคุณนะ อย่าบอกว่านี่คือเมียเก่าคุณ
ไม่ใช่ไม่ได้
แล้วเขาไม่ยอมมีสามีจนทุกวันนี้เพราะเขากลัวคุณไปแย่ง
ไม่ได้ร้องด้วยกัน ไม่เคยร้องด้วยกัน แต่ว่าน้อง
ร้องที่เดียวกัน
ร้องที่เดียวกันร้องที่เดียวกัน
เขาแต่งตัวเป็นบอย
เป็นชายเป็นชาย
ตอนนั้นยังไม่เจอภาวะโลกร้อน
เดี๋ยวก่อนภาวะโลกร้อนมันมีผลต่อเราขนาดนี้เลยถึงว่า
น้ำแข็งละลายกลายเป็นกระเทย
โอ๊ยตายแล้ว พี่คงต้องอยู่ในร่มตลอดเวลาแหละ
แล้วไงแล้วคุณมีความสนิทสนมกับพี่คิมขนาดไหนยังไงครับ
ประทับใจ
เรื่อง
เจอพี่วันแรกก็ปรึกษาเรื่องชีวิตเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องชีวิต
เรื่องผัว
เรื่องผัว
เอาไหนบอกตอนนั้นเป็นผู้ชายไง
ภาพเป็นค่ะ
ภาพเป็นผู้ชายแต่ใจเป็นหญิง
แต่ข้างในมันไม่
เดี๋ยว
ใช่
ปรึกษาเรื่องสามีกับคิม ทำไมถึงเลือกปรึกษาคิม
เราประทับใจพี่เขาไง ตั้งแต่ตอนพี่เขาประกวด
อ๋อประทับใจ
เป็นนักร้องที่เดียวกันนักร้อง
ร้องที่เดียวกัน
โอเคโอเคโอเคน้องโบครับ
นักร้องไหมน้องโบ
ค่ะ
น้องโบ
สวัสดีค่ะ
ประกอบอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรคะ
ไม่สวยเนาะ
ไม่สวยนี่ไปบ้านไม่ได้ครึ่งเราเลยไม่ได้ครึ่งเราเลยมาโทอี อี อี
เขาใช่ไหม
ใช่เขาดิ
โอ้ย
เคลียร์กันหนู
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์อะไรบ้านเรา
เดี๋ยวนะตอนนี้นักร้องเจอนักร้องนะพี่นะ
ร้องอยู่ที่ Iron Fairy
หน้าตาเหมือนพระอูนนะ
คุณจำได้แล้วสิ
พระอูน
เนี่ยจะบอกมีคนทักหลายคนว่าหน้าตา
หน้าไปกำกับละครนะเหมือนพระอูน
ค่ะ
อ้าวตกลงร้องที่
The Iron Fairy ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
เป็น
อะไรอะไร fairy นะอะไรจำได้คำเดียวเลยลี่ข้างหลัง
คือถ้า
Iron Fairy
พูดให้มันชัดๆ Iron Fairy นี่
Iron Fairy
อย่างนี้ชัด
เอาทองหล่อค่ะ
ทองหล่อ
แล้วหนูร้องเพลงของคุณคิมไหมครับ
ร้องค่ะ
ต้องร้องอยู่แล้ว
ร้องประจำนะ
ร้องทุกวันเลยป่ะ
ร้องวันอังคาร
วันอังคารโอ้อยากไป
พี่ถามแบงค์มั้งดิร้องวันไหน
ร้องที่ไหนนะ
อีเวนต์สบายๆหนูไม่กล้าหักโหมเพราะว่ามีโรคประจำตัว
เป็นไรอ่ะ
เป็นโรคหื่นหอบ
หอบหืด
อ๋อค่ะ
โอเคเพลงอะไร
ต้นฉบับจากคุณคิมแบ่งเธอแบ่งใจ
แบ่งเธอแบ่งใจคุณคิมขอตัวอย่าง
ไปไหน
ไปไหนไปไหน
ยังไม่ต้องเข้าดิร้องก่อน
ทำไม
หนูกลัว
กลัวอะไร ไม่ต้องกลัว เขาถวายน้ำแดงแล้วไม่เป็นไรหรอก โอเคนะพร้อมแบ่งเธอแบ่งใจเชิญครับ ผมอยากจะบอกว่าเสียงนี่เป็นเรื่องของกรรมการตัดสินนะแต่ผมอยากจะบอกว่าช่วงที่คุณ ad-lib เนี่ยผมชอบช่วงเหนียงของคุณมากเลย ช่วงที่คุณ ad-lib เนี่ยช่วงที่คุณ ad-lib เนี่ย โอ้ยผมชอบอ่ะ
ไม่ใช่เหนียง
เอาไม่ใช่เหนียงเหรอ
กล่องเสียงกล่องเสียง
อ๋อเหรอ อ๋อ
หนูไม่รู้หนูจะโดนหรือเปล่าหนูขออะไรไว้ก่อนได้ไหม
ทำไมขออะไร
เอาคนนี้ใส่ถุงแยกน้ำ
ไหนคนไหน
ตากล้อง
ตากล้อง
หนูกลัวผมเสียทรง ฝากหน่อย
น่ากลัวมากเลย
เขาก็อยู่ส่วนเขา ส่วนฉันก็อยู่ส่วนฉัน โอเคมากรรมการดูครับ A หรือ B คืนนี้นะเฮ้ยอย่าลืมนะเฮ้ย
เฮ้ยเสร็จงานเตะบอลไว้
เฮ้ย โอเคกรรมการ
ว่าไงครับ
เอกสารนะ5ไลท์
ค่ะว่าคุณโบอ่ะร้องชัดไป
คุณโบเสียงดีนะแต่เป็นเสียงคุณโบเอง
ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าเพลงพี่คิมอ่ะ เขา dynamic ดีมากเป็นสไตล์ของเขาแล้วก็คุณแบงค์เนี่ยทำได้ดีโดยเฉพาะเวลาที่เขาร้องแล้วหน้าตาเหมือนหมาปักกิ่งโดนตีมาก
เดี๋ยวก่อนคุณหมายถึงแบงค์หมายถึงคิมคุณแยกแยะด้วยนะครับแยกแยะด้วยนะครับทางนู้นสะดุดอ้าวยังไงเนี่ย
พี่คิมคะเกลียดเป็นคนๆไปนะคะ
ทางนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเลิกรายการปั๊บนะไปตบกันใต้ทางด่วน
จะตบใต้ทางด่วนโอ้ยน่าตบใต้ทางด่วนด้วยโอ้โห
ตบใต้ทางด่วน
แล้วก็ส่วนตากล้องอ่ะมันเป็นสมบัติของที่นี่ ต้องต่อคิว
เข้าใจไหม
เชิญครับพี่แอดครับ
ครับ
ชอบแบงค์
ครับคือคุณโบก็เพราะเหมือนตัวเองสไตล์ตัวเองเพราะว่าคุณโบก็นักร้องเสียงจะออกจมูกหน่อยแล้วก็เหมือนอยู่ในลำคอแต่ว่าของคุณแบงค์นี่ร้องชัดอารมณ์เพลงก็ดีด้วยนะครับอารมณ์เพลงที่เขาจัดมาเต็มเลย
น้องโบร้องดีมากๆเลยแต่เนื่องจากว่าน้องโบเนี่ยเสียงอาจจะดูใหญ่ไปหนาใหญ่กว่าพี่คิมเป็นนิดนึง
ผมว่าใช่
นะคะเรื่องพี่แบงค์ว่านอกจากเขาร้องเหมือนแล้วโอ้โหลูกเล่นไงแพรวๆลูกขมิบลูกตอดอะไรเงี้ยดี
ad-lib เปล่า ad-lib เนี่ยอ๋อแบบตอด
ลูกหยอดลูกหยอด
ลูกหยอดใช่ไหมคุณคิม
มันเป็นนักร้องหรือเป็นปลา มันเป็นนักร้องหรือเป็นปลาคะพี่ ปลาสวายหรือเปล่า
เขาหน้าทำหน้าทำตาพี่ไม่เห็นเหรอ อย่างเงี้ย
มันเป็น feeling อ่ะ
เป็น feeling
ขออนุญาตคอมเมนต์เป็นสองภาษานะครับเพราะว่าพี่คิมมา
ครับ
อ้วยกะลิตานะ
อันนี้คืออะไร
จะบอกไง
จะบอกให้
คุณโบร้องดีมาก เล่อเชียงกอยอย่าห่อ คุณโบเนี่ยร้องดีเสียงดีแต่ว่าเสียงเนี่ยอยู่ที่ปากเล่อเชียงกอฉุกไหลเล่อต่อเล่อไก่ชุยเล่อบอฉุกไหลเล่ออ่อยใจบ่อย คืออยู่ในปากคือต้องออกมาของพี่คิมเนี่ยเวลาร้องเนี่ยเขาออกมาอาคิมแจนะอีเชียงกอนะ
เอาไทยอย่างเดียวก็พอไหม
ไม่พี่คิมเขาเป็นศิลปินแห่งชาติสัวเถาเราอยากจะให้เขาเข้าใจด้วย คุณโบคือร้องแล้วเสียงอยู่ในปาก มันเลยกลมๆอยู่ในปาก ส่วนคุณก้องปิยะนะฮะ เฮ้ยดูต้องนานว่าเอ๊ะทำไมวันนี้พี่ก้องใส่คอนแทคเลนส์มา
ไม่ใช่พี่ก้องนะไม่ใช่
อันนี้เป็นแล้วอันนี้เป็นกล้องแล้วอันนี้เป็นกล้องแล้ว
เสียงของคุณแบงค์เลือกไอเสีย จะบอกอย่างนี้นะอ้วยกะลือตา
ถ้าไม่หยุดเตะจริง
คือคุณแบงค์นะฮะร้องเสียงก็ยังไม่ค่อยเหมือนพี่คิมนะฮะแต่วิธีการร้องคือพี่คิมเนี่ยนะโทษนะฮะไม่ใช่ว่ามีแค่ลูกคอคือพี่คิมเนี่ยเขาเสียงเขาออกมาทุกอนูเลยนะฮะมาทั้งร่อง
บาคะไม่เห็นค่ะถอยๆไม่เห็นค่ะ
เสียงออกมาทุกอย่างคือแบบ รอบต่อไปเสียงจะต้องเหมือนกว่านี้ตอนนี้รายละเอียดได้ละโอยใจบ่อยอาเฮีย
ไอเฮียเรียกไอเฮีย
คุณโบเสียงหนากว่าคุณคิมแล้วก็เวลาร้องเนี่ยออกเสียงกระแทกกว่า
นี่
แต่ว่าแบงค์เนี่ยจะร้องเลียนแบบวิธีออกเสียงคือออกมาแบบล่องลอยชวนฝันเสียงของคิมจะเป็นเสียงที่ฟังแล้วล่องลอยชวนฝัน
ครับ
เรื่องที่สองคือเทคนิค dynamic รายละเอียด คุณแบงค์เก็บมาได้เยอะมากแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าเหมือนจนเป๊ะๆนะฮะครับ
เดี๋ยวดูอีก
แต่ณตอนนี้ถือว่าแบงค์ทำได้ดีกว่าครับ
โอเคขอบคุณครับ
5 ไลค์
5 ไลค์
อ้าวน้องโบ
เดี๋ยวไปนั่งรอเดี๋ยวน้องโบเชิญอาบน้ำทางด้านนู้นเชิญครับ
รอชิงมาดูเงาเสียงคู่ที่2กันครับ โอเคจากคู่แรกเรารู้แล้วอย่าประมาทเห็นเป็นสุภาพบุรุษก็ไม่แน่
เป็นตุ๊ดครับเป็นตุ๊ดครับ
เป็นตุ๊ดเหรอฮะ
ไม่เป็นหรอกอย่างงี้ไม่เป็นหรอก
ไม่มีผู้ชายแท้ค่ะแฟนคลับพี่คิม
ทำงาน
ทำอะไรที่ไหนฮะ
ทำงานโรงงานครับ
ทำงานโรงงาน
โรงงานฉีดชิ้นส่วนอะไรรถยนต์
ฉีดชิ้นส่วนชิ้นไหน ส่วนใหญ่ชิ้นไหน
กันชน
ที่เราฉีด
กันชนป่ะ
พวกพวงกุญแจโลโก้ครับหรือไม่ก็หน้าคอนโซลรถนะครับ
อ๋อเป็นผู้จัดการโรงงานนี่ไงหรือว่าอะไรฮะหรือเป็นเจ้าของโรงงาน
ไม่ใช่ครับเป็นตัวแทนฝ่ายบริหารด้านคุณภาพครับผม
นี่
จะดูแลระบบ ISO ครับคอยรับลูกค้า
แล้วธรรมดาร้องเพลงพี่คิมก็
ชอบครับชอบตั้งแต่สมัยเรียน
แต่วันนี้มันเงาเสียงนะเสียงเราเหมือนแล้วมีใครบอกว่าเหมือนไหม
แฟน
อ้าว
มีแฟนแล้วเหรอ
จริงๆถ้าไม่มีแฟนได้แต่งหญิงนะเนี่ย
แล้วนี่พาแฟนมาไหมครับ
เน่ไหนแฟนเธอ
ไม่มาครับ
ทำไมอ่ะ
เขาทำงาน
ไม่ยอมเปิดตัวดิใช่ป่ะแฟนชื่ออะไรไอ้เด็ก ใช่ไหม
บอกไม่ได้แต่งานเข้า พี่ผมอยากกอดเขาว่าได้ไหมคือไป
ไม่กอดพี่ไปกอด
เวลาไปดูเขาไปออกคอนเสิร์ตตามบาร์เกย์อะไรเขาก็จะ ไม่
เลยรู้เลยแกอยู่ในบาร์แกอยู่ในบาร์เก
พี่ไม่เอามาตามบาร์เก
ไม่
เหรอ
ไปบ้าน
ตามพี่เขามา 20 ปีแล้ว
ตกลงจะกอดพี่เขาแบบเนี่ย
อยากอะอนุญาตไหมครับ
เชิญค่ะพี่เขาได้ นี่ดูได้
หน้าตาเขาดีใจมากเลย ชอบชอบโอ้
แม่พี่
ยินดีค่ะ
นี่
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ไปก่อนกิมร้องไห้อย่าเราเอง ดีใจอะดีใจอ่ะร้องเพลงได้เหรอแล้วจะร้องเพลงได้เหรอร้องไห้ทำไงนะ อ่ะก่อยอีกทีได้ไหมเอาไหม
นี่ไง
นี่คุณเห็นไหมนี่เขาแฟนคลับคุณจริงนะเนี่ยชอบมากเลยไปประทับใจเขาเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเนื้อหาเพลงอย่างเงี้ยเหรอ
ฟังเสียงแล้วอก
อิน
ชอบ
หรือเนื้อเพลงเขาโดนใจ
ตอนแรกไม่เคยเห็นหน้านะครับใจแค่เพียงเพราะรักแล้วก็
เป็นเพลงในอัลบั้ม
นั่นแหละครับแล้วก็
พอเห็นหน้าเขาเป็นไง
ลองหัดร้องเอ้ยเราร้องได้เหมือนกันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตามมาจนถึงไม่ยอมหมดหวังเมืองมายาแล้วก็ตามมาตลอด
โอ้โหอันนี้ถึงขั้นนี้เลยนะไม่น่าเชื่อนะได้กอดพี่คิมถึงขั้นน้ำตาร่วงเลยนะนี่เป็นศิลปินในดวงใจเราเลยว่างั้น
เสียดายจังเลยพี่
ทำไมฮะ
เป็นตุ๊ดถ้าไม่งั้นมาเป็นผัวพี่ อะไรจะตั้งใครในตัวเราขนาดนี้
เขาชื่นชอบคุณไงเขาชื่นชอบ
อ้าวน้องลินน้องลินนักร้องป่ะคะ
เป็นนักร้องนั่งค่ะ นักร้องนั่งค่ะ
นักร้องนั่งนักร้องนั่งคืออะไร
เมื่อก่อนเคยเป็นนักร้องวิ่งแล้วมันเหนื่อยพี่
อ๋อนักร้องวิ่ง
แกต้องเล่นนักร้องวิ่งมาก่อนแกเล่นนักร้องนั่งเลยงงกันเลย ร้องประจำแล้ว
ไม่ไปหลายร้าน
ไม่ไปหลายร้านแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ก็ร้องอยู่ร้านเครือสตอรี่ค่ะ
เครือสตอรี่
About Story
อ๋อคืออะไรสตอรี่สตอรี่นี่เป็นเครือเขาหมด
นั่นแหละ
นึกว่าเครือสตอรี่เป็นร้านเกี่ยวกับกล้วยอะไรอย่างเงี้ยเครือสตอรี่ไง
ร้องเพลงของพี่คิมไหม
ร้องด้วยค่ะเพลงของพี่คิมนี่แนะนำมาบ่อย
นอกจากพี่คิมมีใครอีก
หลายคนเลย
หลายคนเลยนะ
คาราบาวพี่
คาราบาว เอ๊ะผมไม่ค่อยมีคนปกติที่มา
ไม่มี
คุณครับคุณสงสัยไหมว่าเงาเสียงคุณทำไมมันแปลกๆคุณรู้สึกไหมคุณรู้สึกไหม
เหมือนต้นแบบเหมือนต้นแบบ
แปลกทุกตัว เดี๋ยวเขาบอกว่าแปลกทุกตัว ไอ้เขาร้องเหมือนเปล่า
เขาไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันไม่เป็นไรแต่กลับด้วยกันก็ได้
โอ้ยเขาไม่ได้นะไอ้เขาชอบแนวนี้นะ
เอาเหรอ
เห็นงี้นี่เดินถือแบตงี้นะกลับบ้านเนี่ย
บ้า
เอาเพลงอะไร
ไม่ยอมหมดหวัง
อ๋อโอเคเพลง
คุณเกมขอตัวอย่างค่ะ ร้องไห้อีกแล้ว
แม่จะร้องไห้
ฟังแล้วก็ร้องไห้อีก
ไหวไหมเนี่ยเราไหวไหม
อะไร
สภาพไม่น่า sensitive เอาจริง
ทำไมยะทำไมยะเดี๋ยวอย่าไปเที่ยวโรงงานจะฉีดซะให้ โอเคนะ
โอเคครับก็จะติดตามพี่ไปตลอด
นั่นไงร้องอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นเนี่ยใจเย็นหายใจลึก
ๆแล้วอะไรอ่ะเขาอ่อนไหวไอ้นี่ก็ชอบแกล้ง
ใช่
มีอะไรจะพูดกับตั๊กลีลาบ้าง
ไปเถอะไป
ฉันชัยโอเคยัง
โอเคครับ
ให้ฉันชัยเขาทำอารมณ์ไงใช่ไหมล่ะโอเคพร้อมนะครับ ไม่ยอมหมดหวังชา
อารมณ์นี่สุดยอดเลยอารมณ์ลูกอารมณ์เนี่ยโอ้โห
ปวดท้องมั่งไหมปวดท้องมั่งไหม
เดี๋ยวแสดงว่าพี่เคยไปดูพี่เขาเล่นคอนเสิร์ตเขาจะอย่างเงี้ย
เอาเหรอพี่ไม่รู้อ่ะโอเคเชิญเอหรือบีครับเอหรือบี พอเมื่อกี้เนตรร้องไห้หรือเปล่าเนตรเขาไปเสียน้ำตาไงจมูกเลยตันไงโอเค
ผู้ชายเนี่ยร้องได้ขนาดนี้นะฮะผมถือว่าเหมือนมากเลือเชียงกอเจเลือซื่อตาโปเลือเชียงอะไรชิกอเลือเคียงเลียว
อะไรเขาบอก
เขาแปลตามที่พูด
คำต่อคำเลยนะคะ
แปลตามที่พูด
คำต่อคำเป็นภาษาแต้จิ๋ว
พี่คิมเนี่ยคล้ายๆมีลูกสะอื้น อาคิมแจ้อีอูลูกสะอึ้ง อันนี้ทับศัพท์อันนี้ไม่รู้อันนี้ทับศัพท์คือเช่นดื้อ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 เขาจะมีพี่คิมจะแบบว่าดื้อดื้อดื้อเขาก็จะมีด้วย อะไรอย่างเงี้ยดีครับชอบ feel มาก
คุณเนตรเนี่ยเขามี inner กับเทคนิคแต่ว่าหลินเนี่ยเสียงคล้ายพอสมควรแล้วก็มีเทคนิคที่เอาของคุณคิมมาแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่ายังห่างเยอะเลยเพราะว่า เวลาคิมร้องเนี่ย ในวรรคเดียวประโยคเดียวเนี่ย dynamic เขาวิ่งไปตลอดเลยแต่ว่าของหลินเหมือนจะแบบ ออกไปธรรมดาธรรมดาคือจริตยังน้อยไปหน่อยยังไม่ค่อยดัด
อ๋อ
พี่ไม่ได้พูดนะ
คุณว่าคิมเหรอ
คือหมายความว่าเขามีเทคนิคเยอะ
อ๋อเทคนิค
แต่ว่าหลินยังเอามาน้อยไปหน่อยแต่ว่าเมื่อรวมกันแล้วผมชอบหลินมากกว่าครับ
หลินคือชัดถ้อยชัดคำคือหลินร้องมาแล้วพี่ฟังรู้ว่าหลินร้องอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ส่วน เนตรและเนตรร้องอะอารมณ์มันได้แล้วแต่ว่ามึงเอิญคำมันไม่ค่อยออกไงเสียงมันไม่ค่อยออก
อารมณ์เยอะอารมณ์เยอะ
ต้องเอาเสียงออกมาด้วยนะลูกครับ
รู้สึกว่าเขากั้นน้ำตาอยู่
ใช่
เวลานั่งดูเขาแล้วรู้สึกเหมือนกับตอนตัวเองขึ้นคอนเสิร์ตเลยแล้วร้องเพลงเนี้ยมันจะร้องไห้อยู่ตลอดแล้วมันจะกลั้นสะอื้นแล้วมันทิศทางลมมันจะเปลี่ยนนิดนึง
ร้องอีกแล้ว
พี่ขอโทษนะแม่พี่ซึ้งกับพี่ขำมาก
นี่เห็นไหมได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ดูปอบเห็นไหม
คือคุณหลินเนี่ยเสียงผู้หญิงก็ใช่ไหมแม้ว่าจะไม่ใกล้เคียงคุณคิมเท่าไหร่
แต่เขาเป็นเสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิงแล้วร้องง่ายธรรมชาติกว่าแต่ของเนตรนี่มีความพยายามมากเพราะว่าถือว่ามาใกล้นักร้องในดวงใจแล้วนะครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับนะครับ
ครับ
ป้า
อะไรอ่ะ
ป้า
ป้าอะไรป้าอะไร
โอ้ย
คือในความรู้สึกของรู้สึกว่า
ครับ
จริงๆเนื้อเสียงยังไม่เหมือนกันทั้งคู่
อ๋อทั้งคู่เลยนะทั้งคู่เลยนะ
แต่หลินน่ะยังมีบางคำที่เหมือนกับพี่คิมเนตรอะออกเสียงแล้วเขาไม่รู้ว่าออกเสียงอะไรแต่ inner อะเหมือน มีความเป็นพี่คิม
ได้อยู่โอเคนะเดี๋ยวน้องหลิน
รออยู่นี่เลย
คุณเนตรเชิญ
ไปถือเลย
อาบน้ำล้างตัวนะครับแบงค์เชิญครับแบงค์ เอาละคุณ
มาพบกับคู่ชิงของเรานะครับน้องแบงค์เจอกับน้องหลิน
อันนี้เป็นหน้าที่ของคุณคิมเองนะฮะ
คุณคิมเป็นกรรมการชอบคนไหนเลือกคนนั้นเอาที่คุณชอบ
โอเคเอาเพลงตัวอย่าง
เพลงที่ทุกคนชื่นชอบและรอฟังอยู่ครับ
ครับ
คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว ดึงถึงเอวเลยเมื่อกี้ดูอยู่ มีดึงช่วงเสียงสูงดึงถึงเอว
เดี๋ยวดูแบงค์ผมเดี๋ยวแบงค์
ดึงถึงเข่า
ช่วงดึง
โอ้โห โอ้โห
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวครับเชิญ
เก่งทั้งคู่เลยเพราะมากครับ
ใช้ได้ใช้ได้มา
เอาอีกแล้ว
แมวไว้กับเราก่อนนะ โอเคอยู่ที่คุณคิมนะคุณคิมเลือกคนหนึ่งนะครับเอ หรือบีครับ
โอเค รอดแล้ว
ชีวิตช่างหมดความหมาย ชีวิตฉันถ้าเธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป
ออกมาเป็นหนังจีนเลย เหมือนหนังจีนบูลิมอ่ะ
พี่ขอโทษ
ฮะ
วิเคราะห์ให้เราฟังแต่ละคนเป็นยังไง
คุณคิม
การร้องเพลงในแนวนี้เขาเรียกการร้องเพลงในแนวอารมณ์
ครับ
เพลงนี้มันต้องเป็นเพลงที่อารมณ์นำเทคนิค นะคะพอดีน้องหลินเนี่ยอารมณ์เดินไปก่อนแล้วก็เอาเทคนิคตามไปนิดๆหน่อยๆรวมมาแล้วมันพอดีในขณะที่แบงค์เนี่ยด้วยความที่เสียงเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเวลามันยากมากอะมันยากเป็น2เท่าของเขาที่จะทำให้เสียงได้คีย์ผู้หญิงสูงขึ้นมาขนาดนี้ ดังนั้นมันจึงเกิดการปั้นคำ
นี่
ปั้นทีละคำเลยเขาปั้นทุกคำให้มันมีลูกเอื้อนหรืออะไรเงี้ยมันก็กลายเป็น พยายามที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นมันทำให้เพลงขาดอารมณ์ ที่จะนำไป
โอเคครับเลือกมาแล้วนะฮะวันนี้ขอบคุณศิลปินของเราด้วยนะครับคุณเจนนิเฟอร์คิมครับขอบคุณครับ